ดูมุมขวาบนนี่นะ เหลือ130ถึงธงออโต้จะเล่นไง ตีไปที่ธงเลย130มีอะไรตีไหวไหมลูก
เออไม่ไหว
คราวนี้ลองดูดิมันมีให้เล่นตรงไหนหนึ่งตีให้ไม่ถึงทรายตรงนี้พอได้ไหมตรงนี้50หลา
Lay up อีกที
สองเสี่ยงหน่อยตีไปพื้นที่ตรงนี้ ตีพื้นที่ตรงนี้96หลา จะเอาอันไหนลูก
แค่
นี่เอาตรงไหนเอาอันหนึ่งแล้วเอาอันสองบอกลุง
ตอนสอบ
สองสอง
เอาสองโอเคอ่ะ
ตีไปด้านขวา
สู้วะ เอาสองนะ
เล็งนี่ต้นไม้ใหญ่
นี่
ตัว
90หลา ตีไปทางนี้
เนี่ยหลังเด้งนะ
สู้เหรอ ตรงนั้นอ่ะมีพื้นที่เหมือนกัน แต่มองตรงนี้มันจะไม่เห็น ออโต้ตีไปตรงต้นไม้ใบเหลืองๆเห็นไหม เห็นไหมใบเหลืองๆ แต่ถ้าสู้ตรงนี้ต้องแม่นนะเพราะถ้าพลาดซ้ายเข้าทราย
ถ้าเด็กนี่มัน ตรงนี้มัน
พลาดขวาตก
ได้นี่แล้วนะเขียนนะ
นะใช่ใช่ใช่พลาดขวาเข้าป่านะพลาดซ้ายเข้าทรายนะ ปึ๊บ ไม่ฟังเลยใช้ได้ดีจิตแน่นดิ
อืม มีสมาธิดี
อุตส่าห์พูดให้ขู่แล้วนะ
แหมเล็งอยู่ตรงนั้นเลย
อืมมีสมาธิดีมาก
โอ้โห
เล็งตรงนั้นเลยก็
ใช้ได้ อุตส่าห์ขู่ไว้
โอ้โห
เอ
ได้
๊ เว้ย
เมนทัลเป็นเลิศ
56 หลาถึงพิน
มาเลย